ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมวันนี้ผมถึงมาอยู่กับรถคันนี้ WZ หนึ่งหนึ่งสาม GFT รถที่ไม่มีใครคิดจะแตะสักนิด หรือไม่ค่อยมีใครวิจัยมาเล่นเท่าไหร่ แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่แปลกคือวิจัยมาเล่นเนาะแล้วก็ใส่พลรถสเต็มใส่ของแบบจัดเต็มแล้วก็ขอไปตรงนี้ก่อนภาคสนามนี่โคตรจัดเต็มแบบอภิมหาเลยคือเล่นโคตรนานกว่าจะปลดหมด วันนี้ ผมจะมารีวิว WZ เนาะนั้นเรามาเริ่มที่อันแรกกันเลยดีกว่าอำนาจการยิงเนาะทุกคน damage เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่อันนี้อยู่ที่ อาร์ เอ็น จี นะว่าจะสมให้ถึง หกร้อย ถึง เก้าร้อย บางทีอาจจะได้ถึงพันก็ได้ ส่วนจะเกาะ สองร้อยเก้าสิบ ลูกทอง สามร้อยเก้าสิบห้า ลูก เอช อี เก้าสิบ damage ลูก เอช อี นี่โคตรแรง หนึ่งพันหนึ่ง ยิงพวก เอฟ วี กับ แอล ที นี่น่าจะจุกหรือไม่ก็เกือบขิดเลยก็ได้ ส่วนการ reload อ่าอันนี้ผมจับทุยอันนี้ผมปรับแต่งแบบขั้นสุดเลยนะ มันถ้าเกิดไม่ปรับแต่งอาจจะโหลดประมาณ สิบสาม สิบสี่ วิ แต่อันนี้ผมทำให้สุดเนี่ยได้ สิบสอง วิ โคตรเร็ว ส่วนความเร็วในการหมุนปืนนะ สามสิบ ก็ รถอันนี้ไม่มีป้อมมันก็แค่หมุนมุมสกัดเนาะ มุมกดก็ลบหกเงยสิบห้า อันนี้มุมในการหมุนปืนประมาณ สิบสอง นะ สิบสอง เท่ากันเลย ก็จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวค่อยไปดูในเกมดีกว่าว่าหมุนได้ขนาดไหน ส่วนเวลาลิงก็ สองจุดสามหก เบี่ยงเบน ศูนย์จุดสามหนึ่ง ดี พี เอ็ม สามพันห้าร้อยสามสิบเก้า อำนาจการยิงนี่ถือว่าโอเคเลยไม่ได้แย่ เป็นรถที่ปืนดีอยู่ ส่วนตรงนี้เรื่องของ เอช พี เนอะ มีเลือดประมาณ สองพันสามสิบ อันนี้คือปรับแต่งกันเต็มที่เลยนะ ใส่พวกเลือดแล้วก็ปรับภาคสนาม อันนี้เรียบร้อย แต่อันนี้อยู่ที่ทุกคนว่าจะปรับแต่งไงเนาะ อันนี้ตัวเกาะประมาณด้านหน้า สองร้อยสามสิบ ด้านข้าง แปดสิบ หลัง เจ็ดสิบ เวลาในการซ่อมก็ สี่จุดห้าหนึ่ง ใส่ของจัดเต็มเนาะ เอาจริงนะผมแนะนำ tier สิบอะใส่อาหารไปเถอะ ยังไงก็มันก็เสียตังค์อยู่แล้ว เล่นๆไปเถอะใส่อาหารเอาแบบขั้นสุด ส่วน mobility เนาะ วิ่งแบบปกติ สี่สิบสี่ ถอยหลัง สิบเจ็ด ความเร็วในการหมุน สามสิบแปดจุดเก้าหนึ่ง โคตร ผมว่านะ เป็นการหมุนตัวที่โอเคเลย ไม่ได้แย่ ถ้าเป็นพวกรถแบบไอ้สถานทางเดียวแบบนี้เนี่ย อีนี่แม่งหมุนโคตรช้าเลยแทนที่จะหมุนเร็ว ส่วนการซ่อนตัวเหรอ อันนี้ผมยังอัพไม่เต็มนะ มันยังไม่มี skill ด้วย เลยได้แค่ยี่สิบห้าก่อน ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ส่วนเรื่องการ spot เนาะ อันนี้ทำได้ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบแปด เนาะ อันนี้ถือว่าอัพส่วนแล้วพวก skill การมองนะ แต่ผม ผมไม่ค่อยใส่นะเท่าไหร่ตาสำหรับรีเจ้า ซี ดี เนาะ เนี่ยแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วในการ spot เอาละ ต่อไปก็เป็น Equipment เนาะ Equipment นี่ผม recommend ให้ใส่เทอร์โบสีส้มนะ เทอร์โบสีส้มเนี่ยมันจะเพิ่มในการ หมุนตัวรถ ลดการเบี่ยงเบนของ ไม่ใช่ดิ ไอทำให้เป้าไม่ใหญ่ขึ้น เออแหละ สองอย่างนี้แล้วก็เพิ่มความเร็ว อะไรหลายอย่างคือเทอร์โบส้มเนี่ยมันให้ประโยชน์เยอะ แล้วก็ใส่อันนี้สองช่องที่เหลือ แล้วแต่ทุกคนจะใส่เนาะ แต่ก็ใส่ตัวโหลดไปด้วย ส่วนอีกช่องนึงก็แล้วแต่ว่าจะใส่เป็นพัดลมเลือดตาหรือ อะไรก็ได้ แล้วแต่ทุกคนจะเลือกเนาะ ส่วน Fuel Modification เนี่ย อืมอันนี้ผมอัพตามที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคเนาะก็จะมีช่อง ขวาขวาขวา ขวาแล้วก็ซ้าย ส่วนช่องตรงนี้ผมเลือกเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะเพิ่มเลือดนั่นแหละ Fabrication อันนี้อยู่ที่ทุกคนจะปรับแต่งเนาะว่าอยากจะได้แบบไหน หรืออะไรไงเนาะเอาละเราไปดูที่ตัวของเกราะดีกว่าเนาะว่ามันหนาหรือเปล่าไหนก็ไปกันเลยเอาละเรามาอยู่ตรงหน้าตัวเกราะของรถ ดับเบิลยู แซด เลยเนาะ อ่าอันนี้ผมจะใช้เป็นปืนของมันก่อนดีกว่า อันนี้เป็นตัวเกราะของมาตรฐานเนาะ ด้านหน้าประมาณประมาณสองร้อยเก้าสิบส่วนข้างบนก็สามร้อยนะแผ่นรองปืนนี่ห้าร้อยไม่มีใครยิงแผ่นรองปืนหรอกเอาจริง อันนี้เป็นด้านข้างของตัวรถมันจะเป็นสีม่วง อันนี้เป็นมุมแฉลบเรื่องปกติของรถที่เป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมเนาะ เนี่ยโอ้เดี๋ยวต่อต่อโคตรแข็งเลย ถ้าเป็นลูกทองก็เขียวปี ด้านข้างก็ไม่ต้องสนใจด้านข้างหรอก เอาจริงนะ ถ้าเกิดเวลาเราเจอ heavy tank ด้วยกันอ่ะ อืม เอาคันไหนดี เอา heavy tank เอา เอาคันที่ช่วงนี้มัน overlay ก่อนดีกว่า แบบที่เราเจอง่ายอย่างพวก นี่เจอแล้วอ่ะโอเค อืม ตรงนี้ปุ๊บ save อู้โคตรแดงเลย แต่ถ้าเกิดเป็นลูกทองก็ไม่น่าเหลือเห็นปะเขียวอยู่ดี เอาจริงผมเล่นคันนี้ผมก็ไม่ค่อยโผล่ให้พวกมันยิงเหรอละ เล่นยิงแล้วปุ๊บถอยเลยรถคันเนี้ย หรือไม่ก็อยู่ที่มุมสูงๆ ถ้าเกิดเราได้มุมดีๆก็อยู่แบบนี้แล้วก็ยิง ถ้าเกิดอยู่ที่สูงนะ เอาจริงรถคันนี้ไม่ต้องคิดมากเรายิงแล้วก็ support ไปเรื่อยๆ เล่นประมาณแถวสองแถวสามนั่นแหละดีสุด เอาละตอนนี้เราได้ map ทางด่วนนะ แต่ก่อนจะเริ่มเกมเราต้องทำอะไรอย่างนี้ก่อน โอ้โห G L H F Good luck have fun ขอให้สนุกกับตานี้ บอกว่าจะมีคน G L H F ด้วยนะ อยากให้มีจริงคนเกมนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ผมพิมพ์แล้วมันด่ากันนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน กูรีบวิ่งอยู่เพื่อนใจเย็น กูรู้มึงจะยิง เอาละ ในที่สุดก็มาถึงในเมืองแต่มันมี แอล ที มา spot ตรงนี้หรือเปล่า อ่าแม่งมียิงมาด้วย โอเค เรามาตั้งปืนรอดีกว่า ให้คอนมันยิง เอ้ย อะไรนะแต่อีร้อย ไปหามันดีกว่า มันยังไม่รู้ตัว มันยังไม่รู้ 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 มันเป็นลูกฮีจริงไม่ทะลุไม่ได้หรอก โอเค อืมเอางี้ดิ ตุ้ม จัดมัน เฮ้ย มันในนี่ มันยิงยัง ยังไม่ยิงลบลบลบจอนมา อ๋อไอ้จะจะโดน damage ดิเหรอคอนคอลเลอร์ ไม่นะไม่ตีคอเอ้ยมันยิงแล้วจัดการมัน ยิงมันเลย มึงยิงพลาดดิวะ เชี่ยมันยิงง่ายขนาดนั้นมึงยิงพลาดดิว่าดันได้แล้ว มันดันได้แล้วล่ะ อะไรล่ะ แลกกันปะล่ะ มึงห้าร้อยกูเจ็ดร้อยอ่ะ แลกกัน เออจัดไม่สักทีนึงโอ้เจอวีแซดคอนไหวปะวะ ไหวแล้ว ตรงนี้ มีใครไหม โอ้โหพ่อมึง ไอ้เหี้ยฟอส เอาดี เจอของแรงไอ้น้อง ฮะ ฮะ จะบอกนะ จุดอ่อนตรงนั้นน่ะโอ้โห โอ้โห ลูกฮีทวันหลังจะใช้นะลูกฮีทยิงแท็กอะเออ โอ้ฟอสแม่งดักอะโคตรแย่เลยโอ้เมื่อกี้โคตรจะได้ damage ดิสองพันล่ะมันไม่ได้เอ้าไปห้าเจ็ด เราต้องเอาห้าเจ็ดออกก่อน เพื่อนอย่าบังดิ อืมมาดิไอ้น้อง ก็ยิงฟอสออกไปก่อนดิขอเอา เอฟ พี เอช อี เอช อี <laughs> มา ไปไหน มาแล้ว อืมเอ้าป้าทำอะไรของมึงวะที่มึงแพ้ฟอสนี่เนี่ย ไอ้ห่า แม่งกูจะโดนฟอสนัดเดียวเป่าล่วงมาเนี่ย มารอ เอ้า อะไรของมันวะเออ ตานี้มันอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรได้เอวีมาพันสองโคตรสะใจเลย <laughs> ผมว่าเราเดินดีๆดีกว่าเดี๋ยวเราโดนนี่ไงนี่ไงไม่ทันขาดคำกูโดนแน่เลย ตายละ ตายละโอ้โหจอนไม่ก็สองคันด้วย มาอยู่ข้างหน้าเลยเพื่อนไม่ต้องห่วง โอ้โหขอร้องเถอะอย่ามีทางขวาคอสมาเลย เข้าไปสุดๆทางอีก เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วมันมาเพื่อน ไล่มาออกไปก่อน จัดการมันเพื่อนยิงมันเลย มึงยิงอะไรของมึงวะ ไม่เฮีย มันต้องแบบนี้ดิวะ อุ้ยอุ้ยเกือบโดนจอนี่ ไม่อยากโดนเท่าไหร่ไม่อาจจะเข้าแปดร้อยเลยถ้าเกิดเข้าหลังรถเนี่ยหลังรถบาร์นะตรงเนี้ยหลังช่วงหลังเนี่ยเจอแล้ว อืมเอ้าไม่ตายเหรอวะจะเหลือไว้ทำไมสี่ เอช พี อ่าหมุนตัวรถกลับเลยฮ่าเดี๋ยวไม่กี่คันแล้วตอนนี้ชนะสวยจัด <coughs> ไม่นะเพื่อนเราตายไปสองคนแล้วพี่จะแพ้ผมไม่แพ้หรอกมั้ง เราคงไม่แพ้อะไรแบบนี้หรอก เอาละเราต้องไปเก็บจอนออกก่อนแล้วกันเอ้ยเอาเอาดิโอก่อนเถอะครับ เอาออกเลย ไม่จะเป็นตอ มึงไม่รอดแน่ ปุ้มฮ่าฮ่าตายซะ ต่อไปก็จอนสนุกมากไหมที่เล่นอ่ะฮะ ทำเพื่อนกูไปกับต้นเกมเลยนะเอาซะอ่วมเลย ไม่รอดแน่ไอ้เวน ตายซะฮ่า เหลือคันเดียว โอ้โห ตีตายซะมึงอ่ะ ทีนี้ก็เหลือ เอฟ วี แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว วิ่งไปเก็บมัน เอาละ ไหนมาดูซิตานี้ผลโดยรวม damage ห้าพันหนึ่ง หกเอ็ดที่เรายิงไปได้เนาะค่าห้าคัน ได้เงินมาแสนหนึ่ง อืม เอ็กซ์ พี อิสระ หกพันสี่ร้อยห้าสิบหก ไม่ใช่ดิ เอ็กซ์ พี ปกติไม่ใช่อิสระ เออบวกลบ ได้เงินมาสองหมื่น บลาบลามีใบชิ้นพิเศษ วู้ ตอนนี้สวยจัดเลยถ้าได้อี คิวหนึ่งก็ได้หกคิวเนี่ย Top Gun เลยไปเราไปเล่นอีกเกมดีกว่าโคตรสนุกเลย What the hell นั่นมันอะไรนะ เอ้ยมันไม่วิ่งเลยตรงนี้เนี่ยฮัลโหล อู้อืมไอ้น้อง เอาไปดิมันทำไมมันยิงวืดกันวะไอ้เหี้ยมันจอดนี่ขนาดเนี้ย เอาโดนไปโดนไป มึงจะมาดันทำไมวะ ออกไปดิกูจะยิงนั่นเปลี่ยนเป็นโลกธรรมดา ถอยมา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 อีกถอยมาอีกตรงนี้ก็ได้ ใครไล่มันวะเมื่อกี้จะยิงโดนอยู่แล้วเอาได้ค่าสปอตเฉยเลยตาเราดีขนาดนี้เหรอวะเนี่ย โคตรแจ่ม แล้วทำไมทางนั้นถึงไม่มีใครกันต้องไปกัดใช่ไหมเนี่ยโอ้ยตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟอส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  ขอลิงขอลิง นิดนึงทองเลยเอาลูกทองจัดเต็มที่ ปิ้ว ฮะเด้งอ้าวฮ่าวตรงนี้มุมดีจัดเลย ตับไปเอ้าแป๊บนึง ปิ้ว
Nice.
อืม damage โคตรสวยเป๊ะๆเอ้า เหี้ยแล้วเมื่อกี้กูตาบอดยิงไม่โดนต้นไม้ไม่ขวาง เพื่อนที่ผายแล้วมึงตายเหี้ย แล้วไม่หันป้อมมันด้วย อืมอืมกูจะเอาคันไหนก่อนดีลูกทองเลย มาลูกทอง ทำไมมันยิงไม่เข้าวะเหี้ยกูว่ากูคิวชั่วจัดเลย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมามึงอยากขึ้นมา ขึ้นมาอีกดิคราวนี้ไม่พลาดแล้ว มันถอยวะมันถอยให้กิวยิง กูต้องระวังนิดนึง กูกดไม่ลงอ่ะ แย่ละ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้มุมไม่ดี เมื่อกี้ skill ชู่จัดเลยอันนี้ผมต้องโทษตัวเองนะเมื่อกี้ ไม่ยิงแล้วแต่ก็อยากฆ่าไอ้นี่อยู่ว่ะแบทเจอร์ โอ้มึงเข้าเลยเหรอวะ เหี้ยถ้าพลาดขึ้นมาไม่ได้ด้วย อ้าว โอเค อืมเรียบร้อยกูน่าตายเลย เฮ้เอ้า เฮ้ยอีทำไมวะ มากูเอาคืนมาแล้วมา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 แล้ว อีอี อืมไอ้น้อง เฮดอีกูนี่แหละของจริงเอาละ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ยิงเยอะเท่าไหร่เราก็เดินไปทั่วนะแต่ผมนี่ยิงพลาดจัดเลยสองนัดอะเฮ้ยถ้าเกิดสองนัดยิงเข้านะน่าจะได้ประมาณสามพันสี่พันอยู่ต้องตีมือข้างนี้เลย เอาล่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเนาะในวิดีโอต่อๆไปยังไงก็ไม่มีอะไรมากหรอกวันนี้บ๊ายบายเจอกันวิดีโอหน้าทุกคนบ๊ายบาย see you again.
もういいぜもういいぜそれもいいぜもういいぜ逆に興奮してきたな。